สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมาแนะนำโต๊ะอาหารไม้ประดู่ครับ ชุดนี้ 6 เก้าอี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูเก้าอี้ เก้าอี้แบบนี้เลยครับ สวยๆครับ ขากึ่ง เงาเงาเลยครับ หน้าเงาเงาสวยไหมน้อง
สวย
สวยมากไหมคะ
มาก
ชอบไหม
ชอบ
เยี่ยมหน่อย หน้ากว้างก็จะอยู่ที่ 80 เซนนะครับ ตัวนี้หน้ากว้าง 80 เซน ความยาว 150 เซนครับ เป็นชุด 6 เก้าอี้ครับ มี 6 เก้าอี้ หรือถ้าเราอยากจะเพิ่มเก้าอี้ก็ได้ครับ ชุด 6 เก้าอี้ราคาจะอยู่ที่ 18,000 ครับ ชุดนี้ 18,000 บาท ดูขาครับ เงามาก ไม้เงามาก
โอเหรอ คิว